คณะครูและนักเรียนโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เข้าร่วมกิจกรรมในโครงการเจริญพระพุทธมนต์สร้างสุขอย่างยั่งยืนในสถานศึกษา โดยได้รับความเมตตาจากพระภานุมาศ ปัจโชโต พระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา ที่ปรึกษาโครงการ นำคณะครูและนักเรียน สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม สำหรับการจัดโครงการนี้เพื่อปลูกฝังศีลธรรมอันดีสู่เยาวชนของชาติ และเป็นการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนของพระบรมศาสดา ผ่านบทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร นักเรียนจะสามารถดำเนินชีวิตประจำวันอย่างมีสติ อันจะนำมาสู่ความสุขอย่างแท้จริงและยั่งยืนต่อไป ทั้งนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้เยาวชน รักและสืบสานพระพุทธศาสนาสืบต่อไป